สบายดี สวัสดีพี่น้อง
เอาบ้านเอาบ้านนะ
สวัสดี FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคน สั่งคอกมาให้น้องมังกรพี่น้อง ยืนลูกยืน
อันหนึ่งครับเอิร์ดเด้อ
เข้าไปแล้วแม่แม่ก็ได้ มันบ่กล้าอยู่
ติโก้ครับติโก้ทำหน้าบุญจะกินตับนะเจ้า ระวังนะ
โอ้ ยิ้ม ยิ้ม
นั่น เห็นลูกบอลแล้ว
มันฮู้จัก ว่าสิมาให้ข่อยเข้านำ
เออ
อันนี้จะอึดเอา
บ้านลูกเอาไปเมี้ยนนะ
ลุกขึ้นเอาเด้อ ลุกขึ้นมา
เอาไปเมี้ยนติ
เอาไปเมี้ยนเลยเด้อซะมัน
เออ ลุกขึ้นมา ขึ้นมา
ขึ้นลูกขึ้น
เอา
โอ้ย เอาพนังลง
อันนี้จะอึดมา นี่ นี่ สายนี้ เอาสายนี้ นี่ มังกรนี่ เบิ่ง นี่ เอาสายนี้ นี่ เอาโยนสายนี้เออ
ถูหญ้าก่อน
โยนสายนี้เด้อ
ถูหญ้าก่อน คือแดดแท้มังกร
นี่ เออ สายนี้ ถูกแล้วลูก
ขึ้นดู ขึ้นดู
ไปไหนอีกแล้วนี่ โอ้ จึง
ขึ้นจับดูลูก ขึ้นจับก่อน
ฮะ
โอ้ย
นี่หน่อย นี่หน่อยสินอน บ่แมลงนะ
เข้าพาจับได้ไหม
เออ สินอนนี่ บ่
แม่ก็จับลูกเองมัน
น้อย เออ โอ้ หมอยิง
สั่งคอกมาให้พี่น้องเอ้ย ประกอบเพื่อสิแล้ว โอ้ย พอแฮง มาประมาณอยู่ทางแดด อันนี้มันพออยู่ทางแดดซะ หมากพุ่ม หมากบาน ลูกบอลนี่ก็ได้
ฮะ ฮะ จ๊ะเอ๋ ลุก
เออ นี่เอาใส่นี่ลูก เอาใส่นี่ นี่มาใส่นี่ เอามาใส่นี่ลูก
เอ้ย โอ้ ตัวบ่หันขนาดมาหู พอไปมันหมุนบ่ได้
เอาลูกบอลออกซะ เอาไปผู้หมดซะ ไปผู้ลูก บ่ ไปแล้วก่อน มื้อใหม่ก็มันแดดนะนี่ มื้อใหม่จะเอาขึ้น มันแดด
แต่มันยืดเอา
มันแดด
ได้ ได้
โอ้ คัก ให้ป้าแน่ลูก ให้ป้าแน่ ละ ให้ป้าแน่ละ
ไปประมาณเท่าไหร่ 180
โอ้
เอาไปเลย
ให้ป้าแน่ ให้ป้าแน่
ขอ
หล่ามันบ่ได้ขี้ถี่เด้อ หล่านี่เด้อ เอ้า ป้อนถิ่ม เออ
โอ้ คนจะมันสูงกว่าอันนี้แหละ คอกเลย โอ้โห ตึง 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 ตึง
สิปีนออกเลย มือหลุดได้
หูดังคือสี่แท้น่ะ
เออ
หูดังบ่ได้สี่บ่
เออ
โอ้ปลามือ
อึบว่าโอ้เข่าโกพอดี สงสัยสิได้เอาสองผืนอยู่ ลงเมื่อกี้นี่ก้นจ้ำเลย
เจ็บบ่ เออดีแล้วบ่เจ็บ บ่ต้องไล่ไล่บ่สิฮักกับจัก
เว้าผิด
ให้ขอเขาน้ำเด้อ
ให้แม่เข้านำเร็ว <laughs> เว้าเป็นแต่
ให้เขาน้ำเนี้ย
เออไก่มานะเออเออ
อ้าว
ไก่มาแล้วไก่มาแล้ว
ไก่น้อยมาแล้วไก่น้อยมาแล้ว <laughs> มีหมู่เล่น ลองเบิ่งบาดนี้
นอนนอนเอ เอ
สิใช้เวลาจัก มื้อ
โอ้มาบ่ใส่เอาไข่เปิดบ่นี่น่ะมาปลาเผยบ่ปลาหำมาแล้วไอ้บ่นี่
จั่งสิย่างพี่น้องเอ้ย
หำ เอ๊ะ
คอกนี่ก็บ่ได้น้อยเด้อผู้ใหญ่นอนก็ จนชีวิตผู้บ่จัก
เป็นไงน้ำ ฮะ ฮะ
600 บาทพี่น้องนี่400,000 กีบ600 บาทเนาะ ตะกี้เฮาสิสั่งอยู่ไทยก็ มัน ยากก็เลยสั่งเอาอยู่บ้านเฮาเลย ไวเนาะสั่งคือแต่เก่านะสั่งนะเป็นอาทิตย์อันนี้สั่ง 3-4 มื้อหนึ่งได้แล้ว
ไม่หาวเลยนะ อืม บ่เป็นหาวว่าซั่นน่ะ
โอ้ เหี่ยวเต็มเลย
อ้าวเอ๊ะ
นอนเลย
อ้าว
โอ้ เหี่ยวเต็ม
น้ำ
เหี่ยว
บ่ได้น้ำเหี่ยว
เดี๋ยวมันถงน้ำจะขออีกนะ
เหี่ยว
เมื่อกี้นี่
โอ้ยกล้วยเถาเหี่ยว กล้วยเถาเฮ้ย
เพราะว่านอนเลย
กล้วยเถา กล้วยเถาบ่
มื้อแรกนี่นอนสิห้ามสินอนในนี่บ่ลูก สิย่อเขาไปให้
เอานอน ก็เอามันเข้าก็ย่อครับโอ้ว่ามันสิไปเข้าได้
เข้าห้องนะ
เออ
เงี่ยงอ้ำก็ได้แล้ว
ตะแคงเอา
มันบ่ได้สูง
ให้มันเข้าไปเฮียนเล่นเนาะ
ทบประตู ก็ต้องเอาเข้าแล้วซั่นมันสินะเอาเข้าห้องมันจังสิเฮียน
เออบ่ไปข้างนอกก็พอดีได้หนึ่ง เด็กน้อยใหญ่ เจ้าเอ้ย
แต่
บักลาเสียเข้าห้องนำบ่
สิได้เชื่องมักบ้านนำเด้อกันแนวนี้สนใจแต่มัก
เข้าห้องไปโลด
ให้มันเล่นหั่นแหละ
บาน
เล่นมันจะคอนมันจะยังดิ
เอาเขาไว้ในห้องจะโลด เลี้ยงเขา เนาะไว้ในห้องจะบ่ เอาไว้บ่ ขอ
อ้าวมากันดูว่า
<laughs>
อีลอยบ่แอใช่ไหม
โอ้ย
เออตีลังกาละบาดนี่ได้
กิ้งไปเลย
มันยังชนบ่สิโปะชีแกงไว้ แม่ใหญ่แกงมาแซ่บเลยแม่ใหญ่เด้อ
อ่ะ แกงแล้วแล้วก็แบ่งเมื่อยแม่คนละถ้วย
เฮ้อ
อีเอาไก่ออกไปใส่เอ้ย ให้แม่แกงแล้วแล้วก็แบ่งคนละบ่วงเมื่อ ไก่ซ่องแข็งตู้เย็นข้างนอกเฮา
น่ะแบ่งต้มไก่
โอ้ยยุงขาน้ำแน่
ให้ลุงเข่าเร็วๆ ให้ลุงเข่าเร็ว
ยุงเล่นน้ำนะ ยุงเล่นน้ำยุ หรือหายมิน
เข่าด้วยเข่าดู เข่าเลยเฮ็ดตีจับยางโอ้ยยวงเข่าโลดแหละโตบ่สิเข่ายังยากพี่กันอยากเข่าอลีกับพี่ ยวงเข่าโลด เปียกอยู่นี่นะ เออเข่าเลย
สามสามนี่ป้อหาในเด็กพัวนี่นะ
เข้าทางไหน
ยวงเข่าโลดยวงเข่าได้เยอะ เออเข่าไปโลด เข่าไปโลดลูก
คอยนั่งเด้อ
เขา
นี่ เอาไปได้หัวสั่นเลย
คือว่าเพิ่นย่างเป็น อีลอยปล่อยแอ
เข่าได้มันสิเป็นหยังลูกเข่าไปโลด ได้เฮ็ดตีพาน้องย่างไปแถวนี้
นู่นน่ะหัวโขกของนู่น
บายบาย
เอากับแพ้มูนเนี่ยจิน
บ่
อย่ามือเนาะ
เออเข่าไปโลดเข่าไปโลดเออ
อ่ะนอนนอนมอนน่ะ
เฮ็ดตีย่างเลาะไปทางโอ้ยมัน
เดินไปทั่วเลยบอก
กะย่าน้องบ่เดินจ้ะมึงแน่นอนเลยนะ
อ้าวงั้นหนูก็ออก
บ่ต้องออกดอกเล่นน้ำน้องโลด
ม่วนวะ
เล่นน้ำน้องอยู่ไหนนะ
ม่วนเต้
เหม็นเด้ขาเน่านะ เอาให้น้องแน่
เอาเบิ่งเฮ็ดอะไรบัดนี้มีหมู่ โอ้
ตี้ตี้ตึง
สนใจแต่หมักปุ้งหมักบาน
จอกมาดูหาสกินน้ำนี่
สนใจแต่หมักบาน
น้ำจ๋า
โอ้ยเฮาตีนอนก็หากันนอนแล้วบาด
ไปนอนพูน
มาแรงจะนอนคอกกับน้องเด้อ อยู่ข้างนอกห้อง
อ้าวแล้วป้าดำจะนอน
เอานอนข้างนอกห้องไม่ใช่นอกบ้าน
นอนนอนกับน้องนะ ยุงไม่กัดบ่
บ่คือกลาง
กางมุ้งให้เลย
โอ้จะเป็นแก้วน้ำหมานั่นนี่เนาะ
ฟันเหยิน ยำ
ได้แป้งแขวอยู่
อยากกินน้ำเนี่ย
ได้แป้งฟัน
เฮ็ดอะไร
กินบ่ได้เด้อน้ำเย็นลูกน้ำเย็น
คุณยา
นอน
เอามาแม่
หนูนอนแล้วนอนกลางแดด
ไปสิมานอนหยังพี่ลูก
นอนแบบนี้
ระวังงายลังน้องน้ำกำบักบ้ามันอ่อน
มันเข่าอ่อนบ่
กันว่าน้ำหมอกสิซ้ายยามนี้มันบ่ได้มีน้ำหมอก
อ่ะ อ่ะคอยกิน
โดยไม่ใช่ เออ น้ำหมอกบ่ได้มีใด
ขามัน
มันบ่แม่นยาม หน้า ยามฝนยาม
นะเอาให้
หนาวพูนจังว่าน้ำหมอกลง
กินลาย
เจ้าอายอยู่ ไม่ขอกิน
คอย
เอ๊ะ
ก็เขามันเย็นเหอะ
นั่งลงมา
เฮาบ่สิให้นั่งหรอก
จับย่างใส่จับ
ย่างดูจักรอบดู เออย่างไปเออ
จับย่างจับย่าง
ป้าฉันตาลพานมนะ
น้ำเราต่อรอรับน้องด้วย
มันจิบลง
อี
เป๊ปซี่อยู่ใช้เป๊ปซี่นะ
เอื่อยได้ค่ะ
ชี่
เอื่อยได้ขึ้นมา
จ้า <laughs> ตาม วิคนตาไปออกมา
ใครแต่อยากเรียนอยากอยู่เนาะนึกว่าสิบ่อยากอยู่
เวอร์ก็ได้
เข้าไปผัดหัวเชื่อ
คิดว่ามันสิย่านนะนี่แม่เอ้ย
เอื่อยและเอื่อยกดเอง
เข้าไปผัดม่วนเฉยเข้าไปรถ คักเพิ่นแล้วพุ่น
เอื่อยมาอีกก็
เต็มพอดี
เด็กอ้ายอีกอ้ายอ้ายกันนั่นแน่
แพงกันลูกแพงกัน
อ้ายน้ำ
พูด พูด อยากลุกอยากลุก เออ เออนอนแล้วเออแดดก็แดดนอนลูก อ้ายนอนทางนาวิทย์อยู่อ้าย คันทางนี้บ่วิทย์ที่ทางนี้มันสั่น
นอนน้ำได้มาแรงเนี่ย
ไอ้เท่นก็สินอนน้ำซ้ำไว้น้องเลย มีแต่ผู้ควางๆเอาเบิ่ง
มาแฮมนอนอยู่กลาง
เฮ้ยเฮ้ยจับหน่อยเฮ้ย
มันยัง
โดนทับ
หัวหลุดนะ
กระลุดได้เห็ดเอง
ฮะ น้อย
นี่มองเขาจับให้จับยืนนะลูกนี่
มาดูนะ
ดื้อจับลูกดี
จับน้องลูก
พื้นอยู่หักแต่บ่อยากยืน
ดื้อ
ปูนอยากออกปูน
จับย่างจับ
เออย่างย่าง
โอ้มันดวงออกยา
นาน
โตลง
ส่วนไรแต่อยากเล่นหลายกว่า
พี่เด่นจับน้องด้วยนะ เดี๋ยวไปกินน้ำก่อน
ป้าปอกอีเลยป้าปอกใส่แม่นั่นก็ไปต้ม
ไอ้จิ้งเทน้ำให้หน่อย
ให้แม่แกง
โอ้มาจะบอกเป็นยังไงเอ้ย
ยังก็แม่
จืดเลย
ให้มันกลมๆนั่นมันยังแสบแม่เอ้ย นี่ที่บอกเฮาขึ้นมา
ต้มให้มันสุกด้วยแม่เอ้ย
อ่ะมายืนพี่ลูกมายืนพี่ มายืนพี่มา เดี๋ยวเร็ว
ต้มไว้แล้วก็มาเมาพื้นแม่
มายืนมายืนเร็ว มาพี่เร็วมาพี่เร็ว
ตัวมันมาไปสั่งโทรสั่งตูบนี่
จีจี
จ้องเด้อว่านั่นนะ
จีจี
จะเห็ดไปนะ
ยืนขึ้น
กูเอาของไปไว้หกพัน
เอา
ไทย
ใช้ผ่อนะเทน
เพื่อนรถไทย
ไปกันไปตัดใหม่ไปมาเห็ดของไก่นู่นเร็ว
ว่าที่ชื่อเอามาเพื่อนรถไทยนะเพื่อนไปชื่อบักสองใช่ปะ
อันนี้มันเลยจะพูดรักน้ำเป็นหมา
ซื้อให้ยังเฮ้ยมันเป็นยัง มันหัก
อืม
เนาะ
มันหัก
ขึ้นขึ้น
มาทางก่อนได้นะ
เอ้า ถิ่มออกเฮ็ดหยังหั่นน่
ะ ตั้งน้ำก็บ่ได้มันก็
นี่
มันแตกในอันนั้นมัน บ่ซื้อก็ให้เขาเจ้าเฮ็ดนี่แหละ มันจั่งใกล้ ซื้อจะเอาหยังไปแก่เอา มันไกล
ซื้อมันก็สิแพงแล้ว มันได้ทั้งตีนมัน
เออ คันนั้นแล้วก็มันไกล จั่งสิเอาไปแก่แนวใด เอาหยังไปแก่
ของว่าสิเฮ็ดแต่ปีแล้วนี่ เฮือนรถไถเพิ่น ของมันออก เฮ็ดให้มันสูงกว่านี้ แก่ข้าวมันจั่งได้หลาย เออ พี่ให้น้องมาเล่นทางนี้ แน่ บักบานเหี่ยว
<laughs> พากันยัดเลย
ก่อน ฮะ
มันเป็นกันยัดพุ้น
พี่ พี่ เฮ้ย เอามาพี่ พี่ พี่ ไอ้เห็นอยู่น้องมาทางนี้
ย้อนได้
อุ้มลงไปพุ้น
นั่น
มา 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 แน่
ไปป้อนถิ่ม
เลย พากันหาม
ไปป้อนถิ่มซ้ำ
บ่ โอ้ย ปิ่นหน้าขึ้นทางเหนือบ่คักดอก เวลานอนน่ะโลดนั่นแหละ มันสิได้นอนอัน ปิ่นตีนใส่คนเนาะอีแม่ ภาษีเพิ่งเวอร์ เพิ่งเวอร์ เขาภาษีเห็นหีใช่ไหมเออ
แน่บ่ ต้องพี่
อีแม่ เนาะ
ถ้าเบิ่งมื้อใหม่อีกพี่น้อง
นอนก็นอนปิ่นตีน
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้อง
แม่นหันมาน่ะ
ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
นั่นน่ะ เขาอัน
พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี
โรงเรียนเขาแนมบ่เห็น
เออ อย่าไปเปิด